กรมชลประทานได้จัดประชุมปัจฉิมนิเทศและกิจกรรมสื่อสัญจร โครงการศึกษาความเหมาะสมผลกระทบลุ่มน้ำหนองหาร ลุ่มน้ำพุง และลุ่มน้ำก่ำ จังหวัดสกลนครและจังหวัดนครพนม ที่ห้องประชุมศรีสกลโรงแรมเดอะมาเจสติกจังหวัดสกลนคร โดยมีนายวีระเลิกวานิชกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน โดยมีการจัดเวทีปัจฉิมนิเทศโครงการได้กำหนดจัดขึ้นถึง 2 เวที ได้แก่เวทีที่ 1 จัดที่จังหวัดสกลนคร และเวทีที่ 2 จัดที่จังหวัดนครพนม เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะสำหรับใช้เป็นข้อมูลประกอบการศึกษาและจัดแผนงาน โครงการที่ตอบโจทย์ปัญหาของพื้นที่อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นนโยบายของกรมชลประทานที่ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและทุกภาคส่วน
ที่ศึกษาเรื่องของอาจจะต้องมีการจ่ายค่าเวนคืนในบริเวณสองฟากฝั่ง
ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็น เวทีสุดท้ายแล้วนะครับในการศึกษาออกแบบนะครับ สามลุ่มน้ำนี้นะครับเอาหลักๆวันนี้นะครับเราจะนำข้อมูลผลการศึกษานะครับมาคืนให้พี่น้องเรานะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้รับทราบว่าแล้วตกลงเมื่อเราศึกษาแล้วเนี่ยผลการศึกษาเป็นยังไงนะครับมีโครงการอะไรบ้างที่ต้องทำใช้งบเท่าไหร่นะครับแล้วในโครงการทั้งหมดเนี้ยอะไรควรทำก่อนทำหลังนะครับก็จะได้หยิบมาอย่างเช่น2โครงการที่ควรจะทำก่อนก็คือกลุ่มของเตางอยกับท้ายประตูสุรสวดีเนี่ยนะครับจะทำอะไรนะครับมีกิจกรรมย่อยๆอะไรบ้างใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยเรานำข้อมูลมาคืนแล้วก็เราอยากฟังด้วยว่า ข้อมูลตามนี้คิดเห็นกันยังไงสมควรไม่สมควรจะเติมจะแต่งจะตัดยังไงเนี่ยเราอยากฟังเพื่อเอากลับมาศึกษายังมีเวลาที่จะแก้ไขได้อยู่นะครับเราเอากลับมาทำให้มันครบสมบูรณ์ที่สุดให้ชลประทานนำไปศึกษาออกแบบแล้วก็ของงบประมาณมาทำครับ
เพราะถ้าพูดถึงเรื่องน้ำมันมีอยู่3ประเด็น1ก็คือเรื่องของปริมาณ ปริมาณมันจะมี2อย่างคือท่วมกับแล้ง3ก็คือเรื่องของคุณภาพน้ำว่าน้ำเนี่ยเราสามารถเอามาใช้จริงๆได้มากเท่าไหร่ น้ำที่เป็นปัจจัยหลักในการทำประปาที่อยู่รอบหนองหานทั้ง17สถานีแล้วก็ในเขตของชุมชนเมืองเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญถ้าหากว่าโครงการนี้พูดถึงเรื่องโครงการศึกษาโครงการศึกษาแบ่งเป็น3ช่วงช่วงที่1ก็คือการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นคือ5ปีระยะกลางคือ10ปีระยะยาวคือ20ปีซึ่งบริษัทที่ปรึกษาก็ สิ่งที่จะเป็นเร่งด่วนใน5ปีเนี่ยถ้าเราทำสำเร็จตรงนี้เบื้องต้นเนาะใน5ปีถ้าทำสำเร็จเนี่ยเราจะสามารถลดผลกระทบเรื่องน้ำท่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เบื้องต้นเลยที่เป็นการจัดลำดับแรกๆเนี่ยต้องลดเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมก่อน นะครับถ้าหากว่าทำสำเร็จนะพูดถึงว่าการจัดสรรงบประมาณ กลไกต่างๆของรัฐแล้วก็แผนการปฏิบัติงานในเชิงพื้นที่ถ้าทำได้เราอันดับแรกเลยเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมได้ก่อน
เรา มาอยู่กันที่ ประตูระบายน้ำสุรสวดีนะครับ เป็นประตูน้ำที่ รับน้ำจากหนองหานนะครับหนองหานนะครับ เป็นหัวใจของ พื้นที่ลุ่มน้ำนะครับ ในลุ่มน้ำก่ำเนี่ยครับ ต้นน้ำเนี่ยครับมีลำน้ำอยู่ 26 สาย จากตอนต้นนี่ครับจาก ภูพานต่างๆไหลลงหนองหาน 26 สาย สายที่ใหญ่ที่สุดคือลำน้ำพุงเนี่ยน้ำพุงเนี่ยนะครับถ้าเกิด มองในจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ประตูระบายน้ำหนองบึงนะครับเป็นประตูระบายน้ำตัวที่2ถัดจากประตูสุรสวดีเมื่อสักครู่นี้ตรงท้ายหนองหานกระเถิบลงมาตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับห่างจาก สุรสวดีเมื่อสักครู่เนี่ย26 กิโลเมตรคำว่า26นี่คือ ตามลำน้ำนะฮะเรานั่งรถมาแป๊บเดียวเพราะมันตัดตรง นะครับ26 กิโลเมตรเนี่ย เราจะสังเกตว่าวันนี้นะวันนี้เนี่ย นะครับ น้ำเนี่ยนอกจากจะไหล ลอดบานระบาย2บานแล้วก็ยังไหลผ่านฝายที่เป็นทางระบายฉุกเฉินเนี่ย วันนี้สอบถามเจ้าหน้าที่แล้ว น้ำระบายอยู่ที่ประมาณ110ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นเองแค่110จะเห็นว่ามันมันตันไปหมดแล้วเห็นไหมครับ ในขณะที่ ประตูสุรสวดีเมื่อสักครู่เนี่ยเปิดบานนิดเดียวเปิดบานนิดเดียว หมายความว่าถ้าเราอยาก พร่องน้ำในหนองหานเนี่ยเราต้องเปิดประตูสุรสวดีเยอะกว่านี้ เยอะกว่านี้เนี่ย สภาพตรงนี้มันรับไม่ได้นะครับ26 กิโลเนี่ยสิ่งที่ กรมชลประทานศึกษาแล้ววิเคราะห์จะทำเนี่ยก็คือเพิ่มประสิทธิภาพการระบายเนี่ยใน26 กิโลเมตรเนี่ยใน ลำน้ำก่ำเนี่ยก็คือการขุดลอกนะครับขุดลอกให้ได้อย่างน้อย170ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับบางช่วงมันกว้างบางช่วงมันแคบนะครับ26 กิโลเนี่ยจะเป็นช่วงที่ขุดลอกประมาณสัก17 กิโล17 กิโลเมตร ขุดลอกมาถึงตรงนี้ ประตูบ้านหนองบึงก็ยังรับไม่ได้นะครับยังรับไม่ได้นะครับเราจะขยายจาก170ให้เป็น250ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับถ้าเรามองเนี่ย ประตูอยู่ข้างหลังเราเนี่ยครับมีอยู่2ช่อง เราจะเพิ่มประตูตัวใหม่อีก1แห่ง1ช่อง นะครับ1ช่องนะครับแล้วก็บวกกับการระบายตรงนี้250ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะครับอย่างที่ผมบอกวันนี้แค่110นะครับ ดูสภาพข้างหน้าก็แล้วนะครับ เพราะนั้นมันต้องแก้ไขต่อเนื่องกันนะครับอยากลดน้ำในหนองหานเพื่อพร่องน้ำบรรเทาน้ำท่วมในเมืองสกลในชุมชนอำเภอต่างๆรอบหนองหานก็ต้องพร่องน้ำในหนองหาน เมื่อจะพร่องน้ำในหนองหานก็ต้องเพิ่มประสิทธิภาพการระบายตรงท้ายน้ำไม่ให้เดือดร้อน 26 กิโลเมตรแรกเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยก็คือเป็นแค่เฟสแรกนะครับจริงๆเราจะขุดต่อนะครับลงไปเกือบ100 กิโล100 กิโลจนถึงแม่น้ำโขงเลยที่นครพนมแต่นั้นเป็นเฟส2เฟส3ต่อไป นะครับเราจัดระยะความสำคัญของการแก้ไขปัญหาเป็นพื้นที่เป็นช่วงๆก่อนนะครับกรมชลประทานจัดให้มีกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนสำหรับวันนี้เป็นการประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอผลการศึกษาแผนหลักการพัฒนาลุ่มน้ำ พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการนำเสนอการศึกษาความเหมาะสมบรรเทาอุทกภัยและภัยแล้งลุ่มน้ำหนองหารน้ำพุงน้ำก่ำ
ในการ สร้างโครงการอะไรต่างๆก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีก็คือว่าจะอย่างที่ว่าจะได้ประโยชน์ในการที่บรรเทาภัยแล้งอุทกภัยอะไรต่างๆแต่ว่าข้อเสียก็มีอาจจะทำลายสิ่งแวดล้อมหรืออาจจะไปกระทบกับวิถีชีวิตปกติของชาวบ้านในพื้นที่นะครับการมาประชุมวันนี้ก็จะได้ข้อมูลครบด้านนะครับว่าที่ไหนควรทำอะไรอย่างไรแล้วก็ควรจะทำในขนาดไหนนะครับแล้วก็พี่น้องมีความเดือดร้อนยังไงและควรที่จะแก้ไขยังไงอันนี้ก็จะได้ข้อตกลงร่วมกันแล้วก็นำไปเสนอรัฐบาลต่อไปครับ
อยากจะให้ทางกรมชลประทานนะคะ เข้ามาช่วยเหลือในด้านการทำโครงการขุดลอกนี่ค่ะขุดลอกให้มีที่เก็บกักน้ำให้มันเพียงพอในใช้ในการเกษตรเนี่ยค่ะของชาวบ้านจะได้อยู่ได้ทั้งหน้าแล้งแล้วก็เวลาหน้าฝนก็น้ำก็จะไม่ท่วมประมาณนี้ค่ะ
ก็อยากขอความอนุเคราะห์ทางกรมชล นะครับ ช่วยเหลือขุดลอกและปรับปรุงนะครับเพื่อจะได้ ระบายน้ำนะครับ ในเวลาน้ำหลากมากขึ้นก็จะระบาย มากขึ้น แล้วก็เวลาตื้นเขินก็จะได้เก็บกัก ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ ทำการเกษตรในฤดูแล้งด้วยครับ
การที่เราลงมาศึกษาความเหมาะสมตรงนี้ มีการพูดคุยสื่อสารกันมาตลอดตั้งแต่ต้นการศึกษาตั้งแต่ปฐมนิเทศลงกลุ่มย่อย4 ครั้ง4 ครั้งครั้งละหลายเวที โดยรวมแล้วพี่น้องเกษตรกรตรงนี้ทราบสถานภาพของการดำเนินการตรงนี้นะครับว่ากรมชลกำลังคิดอ่านทำอะไรแล้วก็ รูปแบบของการปรับปรุงรูปแบบของการทำตรงนี้ก็มาจากข้อเสนอแนะของเกษตรกร ของพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นส่วนเยอะด้วยนะครับเขาว่าเขาต้องการเขาสะท้อนปัญหาแบบนี้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเราก็ดำเนินการเขาทราบในระดับหนึ่งอยู่แล้วอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าพูดถึงในมิติของการใช้น้ำนะฤดูแล้งนะฮะ ตรงนี้เราก็พยายามส่งเสริมเกษตรกรในเรื่องของการประหยัดน้ำ การปรับปรุงปรับรูปแบบการเพาะปลูกการปลูกพืชใช้น้ำน้อยที่มีมูลค่าสูง แทนที่เราจะคิดแต่ปลูกข้าวนาปรังอย่างเดียวซึ่งมันใช้น้ำเยอะ ตรงนี้ก็พยายามสร้างการรับรู้ไปพอสมควรแล้วครับ